มืดไปหน่อย
ถ่ายภาพมุมสูง
ดูตัวประกอบไม่วิ่งผ่านเลน
โอ้ย
ตาไม่เฟกเลย ดูวิ่งมันมีทางมันเข้ามากล้องเลย
เมื่อกี้ผมยืนเต้นสว่าง
โอ้โหอันนี้
เอา แต่งเข้าแต่งไว้เลยเรา
อันนี้อันนี้
อันนี้อันนี้อันนี้นะของเราใช้กล้องไอ้ที่สามขาบินอยู่ นี่ไม่ใช่ quadcopter เขาเรียกไตรคอดคอปเตอร์นี
ขาหักโบ๊ะ
่
โอ้มันต้องใช้ไอ้ตันตูนี่ไงตันตูหลบไปเลย
ใช่ ใช่ เราก็ต้องดูภาพมันนิ่งโอ
ไม่ใช่ไม่ใช่โดรน้นะไม่ใช่โดรนนะ
บังคับยากบังคับยากกว่าให้มันนิ่งว
ลมลมแรงลมีแรงลมแรง
ลมแรงวี
เหมือนเลยเนี่ย
วี โอ้ยเข้าป่าแล้วเข้าป่าแล้วเว้ยถอยมาเว้ยถอยมาเว้ย วิ่งเข้าต้นไม้ของเราแหวกต้นไม้ลงได้ด้วยวี
โอ้ดีเจอาร์
ว
ยารุ่นีไหนอ่ะ
รุ่นใหม่พิเศษแหวกต้นไม้ออกมาบินอยู่นี่วี
ฮัลโหล
วี โอบอัพขึ้นไปแหวกต้นไม้ขึ้นไป อัพแหวกต้นไม้ขึ้นไปอัพแหวกต้นไม้ขึ้นไป
โอ้ย อันนี้กี่กี่ขาเนี่ย
นี่สามขานี
สามปีกสาม่ปีก
นี่กอดสินทองกรไปดูไอ้หมาหมาบ้าหมาอะไรหมานกไม่
หมานก
ไม่
เอ้า เอา
เดี๋ยวพี่พี่พี่นาเดี๋ยวไปเปิดสวิตช์ยังอ่ะ
โอ้ท่วมท่วมท่วม ขายาวๆมาแล้ว ดู ดูยังดูยังไงก็เป็นอะไรโดรน
โอ้โหห้าตัวลง เข้าสู่เรียนเตียง
โอ้โห โอ้ปั๊บแล้วก็สั่งกล้องให้มันเหงแงนขึ้นฟ้าไปบินหงายท้องรอบหนึ่งปั๊บกลับมาที่ นี่ปั๊บแล้วก็พลิก พลิกพื้นรอบหนึ่งเออ
แล้วก็เจออันนี้พืช
ปุ๊บหลบฟีดหลบว้าบระวังเข้าป่าเว้ยเข้าป่าเข้าป่าเข้าป่าออกมาเว้ยเออ
หลังโดรน
เออ
บินจริงนะ
แบตหมดแบตหมดแบตหมดไม่ไม่แบตหมดเว้ยเว้ย